สวัสดีค่ะ ดิฉันชัชยาราบีอำนักมณีเป็นพัฒนากรผู้ประสานงานตำบลร่อนพิบูลนะเบื้องต้นที่ได้มารับผิดชอบตำบลร่อนพิบูลเนี่ยค่ะ มาติดตามกขจหมู่ที่6เนี่ย มันจะมีเงินอยู่ในบัญชีณเวลานั้นจำนวน 999 บาทจาก 208,000 นะคะ แล้วมีเงินอยู่ในลูกหนี้ 34,500 บาท มีเงินสดอยู่ในมือกรรมการจำนวน 239,000 บาท ซึ่งตอนนั้นจากการติดตามคณะกรรมการเอาเงินไปแบ่งกัน หลังจากนั้นก็ติดตาม คณะกรรมการที่เอาเงินไปแบ่งกัน แล้วก็ตามหนี้มาได้ จ่ายครบทั้ง 4 ท่าน เงินที่อยู่ในครัวเรือน ที่ครัวเรือนยืมไปประกอบอาชีพ ส่วนของ 34,500 บาทนั้นได้เริ่มต้นกับผู้ใหญ่ซึ่งเป็นคณะกรรมการชุดใหม่ เงินในบัญชีเหลือ 999 บาทนั้นก็มาเปลี่ยนแปลงผู้มีสิทธิ์เบิกจ่าย ซึ่งเป็นกรรมการชุดใหม่ก็คือ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่สุรีแต่งผู้เป็นประธานกรรมการในการบริหารจัดการโครงการนะคะ แล้วก็พอได้ผู้ใหญ่ได้มาบริหารจัดการเสร็จคณะกรรมการทั้ง 9 คนเนี้ย ครัวเรือนที่ค้างชำระที่เหลืออยู่ เราก็ ไปติดตามต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน หลังจากนั้นครัวเรือนที่ไม่ชำระเราก็มาทำบันทึกรับสภาพหนี้เป็นปัจจุบันนะคะ แล้วรับสภาพหนี้นี่เราจะเงื่อนไขว่าต้องชำระ ทุกงวด ทุกเดือน หมายถึงว่า สมมติว่าคนที่ค้างชำระ 10,000 เนี่ยเราจะให้ชำระภายใน10 เดือน 10 งวด จากการติดตามก็มีครัวเรือนลูกครัวเรือนที่ยืมไปเสียชีวิต ก็คือทายาทเนี่ยชำระปิดบัญชีไปประมาณ 3-4 ราย และที่เหลือตอนนี้ก็เหลืออยู่ใน ครัวเรือนเป้าหมายค้างชำระอยู่ประมาณ 24,000 บาทนะคะ ซึ่งได้คุยหารือกับผู้ใหญ่และก็คณะกรรมการคือต้องติดตามต่อไปนะคะ และผู้ใหญ่มีแนวทางในการดำเนินการ ต่อไปอย่างไรบ้าง
การแก้ไขปัญหาของเงินของกจนะครับ
การแก้
เนื่องจากให้ชาวบ้านผ่อนชำระครับนะ เราติดตามดูว่าครอบครัวเขาจะลำบากให้เขาผ่อนชำระ เป็นงวดๆไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ มีผ่อนชำระ บ้างแล้วครับ การยืมเงินของเงินของคจ เราได้ใช้ คณะกรรมการเพื่อลงไปตรวจสอบ ครอบครัวที่จะผ่อนชำระ เพื่อได้เอาเงินส่วนนี้ เอามาดำเนินงานการต่อไปครับ เพื่อเป็นประโยชน์ของหมู่บ้าน
ผมนายไพรัตน์ชูสุขครับ อยู่อำเภอร่อนพิบูลย์หมู่16ครับ คือส่วนของเงินกองทุนที่กู้ไปก็คือไปซื้อปุ๋ย ใส่ ส้มโอตอนนี้ก็คือผลผลิตก็ดีขึ้นได้เพิ่มขึ้นสามารถชำระคืนได้ เป็นรายเดือนได้ครับ
คิดว่าเงินของกขจดียังไงบ้าง
เงินของกกจดีมากครับทุนที่สามารถต่อยอดให้สมาชิก ไปใช้ ต่อไปได้ครับเงินกองทุนส่วนนี้นะครับ ลดค่าใช้จ่ายสร้างรายได้ ให้ในครอบครัวเงินที่ว่าไม่มีดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะสำหรับโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนนะคะของบ้านต้นม่วงหมู่ที่ 16 ตำบลร่อนพิบูลอำเภอร่อนพิบูลนะคะก็ได้ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการในส่วนของคณะกรรมการในส่วนของสมาชิกนะคะและสามารถแก้ไขปัญหาจากเดิมที่มีปัญหาในเรื่องของการคืนเงิน จนปัจจุบันสามารถแก้ไขปัญหาลูกหนี้ก็มารับสภาพหนี้และมีการบริหารจัดการได้เป็นอย่างดี สามารถเป็นกองทุนที่ทำให้สมาชิกในหมู่บ้านชุมชน ได้ยืมเงินไปใช้ในการประกอบอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ให้เกิดขึ้น และสร้างความสุขพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนในชุมชนหมู่บ้านได้เป็นอย่างดีค่ะ